เอา บรรยากาศตอนเช้าคือเก่าครับพี่น้องครับ สองคนคือเก่าครับ อ้ายพลสาวมุ้ยครับผม
จ้า สวัสดีจ้า ป่าหน่อไม้ไร่คือเก่าพี่น้อง เข้ามากับพ่อเลยสามแหนง
สามแหนงบ่อวบบ่
บ่อวบ
<laughs>
มันเริ่มสิหมดแล้วเด้ซะพี่น้อง
เอา
เล็มไป
ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นแหละเนาะ
จ้า
ไปลุย ป่าไกลได้มื้อนี้
มาป่าไกลสุดๆเลยมื้อนี้
อาจจะเป็นป่าสุดท้ายเลยป่านี่ คันบ่มีนี่คือจบเลยต่อไปเนาะ
แม่น
จะไปหาอยู่หากินแนวอื่นแหละพี่น้องเอ้ย ไป เออ นั่นตกแหละ ตัวใดสูงก็ต้องเขย่าเนาะ
ตกเองบ่เนาะนี่
เออ ตกหมดเลยเด้อ มันค้าง เออ งามอยู่
จ้า แต่สูงเขาได้ก็หักเอาพี่น้อง
เอาไว้ก่อนละ
ไปหมด หมด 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 ไปหมดแดงหน่อย เต็มเลยเนี่ย ดูเด้อพี่น้องเด้อ หมด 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 หมดก็มีแต่มดแดงน้อยๆนะ คันๆนะพี่น้อง นี่ได้อยู่สามแหนงจ้า ว้าย อ่อนๆเลยพี่น้อง จ้า ตกลงมาแล้วจ้า แหนงงามๆ แหนงงามๆพี่น้อง อ้อ หมด แหนงงามๆเลยจ้า หมดก็มี จ้า ได้สามแหนง จ้า แหนงที่สี่บ่เห็นมัน อยู่ทางหลัง สองแหนงจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ตัวสวยตัวบ่ คันเลือกเอา หมดเด้อ มันจึงงัดเข้า นี่จ้า พี่น้อง แหนงใหญ่ๆ จ้า มันสูง หน่อไม้เขย่าจ้าพี่น้อง จ้า สองแหนงน้อยจ้า พี่น้อง แหนงอ่อนๆ ไว้ทางพี่ครับ แหนงอ่อนๆ ต้มแซ่บๆ จ้า
เก็บเลยเนาะ
แม่นจ้า
เต็มกอเนี่ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันน้อย
มันหนักน้อย มันเป็นแหนงดิสะ หน่อไม้แหนงน้ำหมอกเด้อพี่น้อง อุ๊ย ตายตาย หน่อไม้แหนงน้ำหมอก แกงจั่งใดก็แซ่บจ้า
อ๋อ งามๆ ไหม
แบบนี้เลยจ้าพี่น้อง เต็มกำ เต็มกำสาวมุ้ยเลยจ้า หมด ไม่ไหวเลย แหนงน้อยๆ แหนงน้ำหมอก เฉพาะน้ำหมอก เก็บเห็ดเผาะน้ำหมอกจ้าพี่น้อง
หยัง มะขามป้อม
แม่น
โอ้ย
มะขามป้อมดีแก้ไอจ้า บ่เชื่อลองเบิ่งเด้อ
เป็นมะขามป้อมกับมะขามป้อมแล้วบัดนี้ เบิ่ง
จ้า นี่คือถุงเสื้อพี่
เอา เอา ไปบัดนี้
แจ่วปลาแดกแซ่บๆ นัวๆ
ป่านี่ก็บ่มีพี่น้อง ได้ส่ำนี้เนาะ
แม่น
สิได้กลับกันแล้วบัดนี้ หาจั่งใดก็บ่ได้ เอา ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นครับ
จ้า เดี๋ยวสิมาปอกให้เบิ่งอยู่บ้านจ้า
ได้ส่ำนี้แล้วนี่ เมือปอกอยู่เฮือนเนาะ
จ้า
<laughs> พอดีได้แกง เอา กลับบัดนี้
ปอกแหนงหน่อไม้พี่น้อง ได้หลายๆ มื้อนี้ ได้หลายๆ จ้า พอดีแกงเลยจ้า
เหลืออยู่ป่าหนึ่งวันนี้เนาะ
แม่น
สิไปเอาป่านี้ คันบ่มีก็คือหมดแหละหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ป่านี้ยังบ่เคยไปเทื่อ แล้วป่านี้ก็
หมดแล้ว
อันนี้ป่านี้หมดแล้ว ได้ส่ำนี้แหละ
อันนี้ก็ขนาดว่าไปป่าไกลเด้นี่ นึกว่าสิบ่มีคนไปหา นี่แต่ฮอยเก่าเขาพี่น้อง แหนงก็อยากกระด้านนี่เด้อ เดี๋ยวอันนี้สิตีค่อย
เหลืออยู่ป่าหนึ่งไกลเติบ น่าสิยังอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปลุยแต่เช้า มีส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ละ
รอลุ้นพรุ่งนี้ เขาบอกว่าหน่อไม้เยอะแต่ไม่มีใครเก็บมา แล้วค่อยจะไปลุยให้
วันนี้ได้แกงเลยเนาะ
แม่น
บ่ได้แกง เอาส่ำนี้ละ เพิ่มได้ อึดเลยพี่น้องเอ้ย หมดละ 3 เดือนแหละ
ส่งให้อันลูกค้า ย่านบ่ได้ดอก มันมีแต่บ้องเนาะ บ้องมันหลาย คันเพิ่นรับได้ก็เป็นตาอันนั้นอยู่ ใครอยู่บ้องมันอ่อน คันทุบแกงก็แซ่บเท่าใดนี่ แฮงน้อยแฮงบ่ถิ่มพี่น้อง แหนงน้อยมันน่ะเบิ่งแหน่จ้า ปอกแล้วก็งามเด้ เอามีแต่อ่อนๆ สาวมุ้ยเอาอ่อนๆ สาวมุ้ยบ่เอาแก่เด้จ้า คือเอาไปแบบแกงได้เลยจ้า